สวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยที่ผมทำตัววิดีโอของตัว Canon EOS R5 ขึ้นไปให้ทุกคนดูใช่ไหมครับ แล้วก็ระหว่างที่ถ่ายวิดีโออยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมีข่าวที่เด้งขึ้นมาใน Twitter feed ของผม ก็คือเป็นตัวคู่แข่งของตัวกล้อง Canon EOS R5 เนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันจะมีสเปคแบบนี้นะ ซึ่งผมอ่านสเปคให้ฟังก่อนก็คือ ตัวกล้องตัวนี้มันจะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ slow motion 240 frame per sec ได้ที่ระดับ Full HD แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 frame per sec ได้ด้วย แล้วก็เป็น 10 บิต 422 ด้วย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบ RAW แต่ RAW เนี่ยจะ output ผ่าน HDMI ไปที่ตัว external recorder เนี่ยได้ถึง 4K 120 เฟรมด้วย พออ่านแล้วเสร็จโอ้ยถ้า Sony ทำอย่างนี้ได้จริงเนี่ย ตามที่ข่าวออกมาเนี่ยว่า confirm ว่าเป็นสเปคแบบนี้นะ ผมว่าโอ้โหโซนี่เปรี้ยงปังมากตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปว่ากันครับ อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับว่าระหว่างที่ทำวิดีโอตัวของกล้อง EOS R5 ไปเมื่อกี้เลยเนี่ย ระหว่างที่ทำเนี่ยมันก็มีข่าวนี้เด้งขึ้นมานะครับ อย่างที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูไปแล้วเนี่ยมันทำให้ตื่นเต้นมาก จนต้องมาทำวิดีโอต่อเนื่องกันเลย ก็คือตัวของสเปคกล้องว่าที่ของตัว Sony A7S Mark III ซึ่ง A7S Mark II เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันออกมานานมากแล้วตั้งแต่ปีถ้าตามสเปคเนี่ยมันคือออกมาตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็ระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปีเนี้ยปี 2020 เนี่ยก็คือเก็งกันว่าตัว A7S Mark III เนี่ยมันควรจะต้องออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ออกมาจนตอนนี้เนี่ยกลางปี 2020 แล้วเนี่ยก็ยังไม่ออกมาสักทีนะครับ ว่ากันว่ามันจะเร็วๆนี้แหละที่มันจะต้องออกมานะครับ ซึ่งมันเรื่องข่าวสเปคที่มันมาก่อนเนี่ยมันไม่เหนือความคาดหมาย เพราะว่าคู่แข่งใส่มาแล้วว่าสเปคมันแบบไหนแบบไหน มันก็ต้องรีบมีข่าว rumor มีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยมาสกัดดาวรุ่งก่อน แต่สเปคที่มันออกมาล่าสุดเนี่ยมันคือเหนือความคาดหมายไปอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยที่พูดถึง แล้วก็ถ้าเป็นในตัว R5 เนี่ยแล้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค้นหาในตัว Spec Sheet ของตัว R5 เหมือนกันแล้วมันไม่มีเนี่ยก็คือถ่าย Slow Motion 240 frame per sec ที่ Full HD อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากได้เหมือนกัน เพราะว่าได้ลองในตัวกล้องFujifilm X-T4 เนี่ย X-T4 เนี่ยแล้วแบบโหพอได้ลองตัว 240 เฟรมเนี่ยติดใจมากรู้สึกเราเอามาทำอะไรเนี่ยได้อีกหลายอย่างมาก อันนี้เป็นสิ่งที่อยากได้มาก ถ้าตัว Sony ทำได้จริงเนี่ยโหอันนี้จะดีใจมากๆครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยที่มีพูดถึงกันตามข้อมูลอันนี้นะจากตัวเว็บSony Alpha Rumors เนี่ยก็คือตัว 4K สามารถจะถ่ายได้สูงสุดถึง 4K 120 frame per sec แล้วเป็น 10 บิต 422 ด้วย โอ้โห อ่ะ เอามา อันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมาก เพราะว่าทุกคนอยากได้อยู่แล้ว 4K 120 4K 60 ได้ใช้กันแน่นอนอยู่แล้วตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์เนี่ย แต่ก็ไม่ได้เหนือไปจากความคาดหมายของผมมากนะ ก็คือเรื่องของการถ่ายตัว RAW วิดีโอเนี่ย ผมพูดกับเพื่อนๆ ที่พอเราพูดถึงกล้องตัวนี้เนี่ยว่า Sony น่าจะผลักให้ user ไปใช้ตัว RAW วิดีโอเนี่ย over HDMI ก็คือผ่านสาย HDMI เนี่ยไปที่ตัว external recorder ซะมากกว่า ไม่น่าจะใส่ RAW มาในกล้องแต่สิ่งที่มันเหนือความคาดหมายเนี่ยก็คือมันจะได้ถึง RAW ที่เป็น 4K 120 frame per sec ด้วย อันเนี้ยส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า RAW มันได้ถึง4K 60 เนี่ยก็แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบได้ถึงจากที่อย่างที่เราต้องการแล้ว แต่คือถ้าได้ถึง 4K 120 แล้วเป็น RAW ด้วยจริงๆเนี่ย ผมว่าเป็นสเปคในฝันของทุกคนที่ทำวิดีโอเลยตรงนี้นะครับ สิ่งที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับกล้องตัวนี้เนี่ยลำดับแรกเลยเนี่ยก็คือตัวของเซนเซอร์ว่าเป็นตัวความละเอียดกี่พิกเซลนะครับ ตอนนี้ก็มีการเก็งกันว่ามันจะเป็น 20 ล้านพิกเซลไหมเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยตัว A7S Mark II เนี่ยมันคือ 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยเป็น 20 ล้านพิกเซลไหม เราไม่ต้องการISO ที่มันหูขึ้นไปแบบ 200,000 400,000 อะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราต้องการคุณภาพให้มันดีขึ้นไหมอะไรตรงนั้น พอที่เก็งกันเนี่ยว่ามันจะเป็น 20 ล้านพิกเซลเนี่ยมันก็เลยเกิดการเก็งกันต่อว่า เฮ้ย ถ้า 20 ล้านเนี่ยมันเพียงพอกับการที่มันจะยัดตัววิดีโอแบบ 6K เข้ามาได้นะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมถ้าถามผมอะผมไม่คิดว่า Sony จะมีเซอร์ไพรส์ที่แบบจะมีวิดีโอ 6K 8K นี่ตัดออกไปเลย ผมว่าไม่มีอยู่แล้วตรงนั้น ก็คือตัว 6K เนี่ยผมก็คิดว่าไม่มี ผมว่า Sony เนี่ยอยู่กับตัว 4K เนี่ยแล้วทำ 4K ให้มันแจ๋วๆ อย่างเงี้ยตามที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย ถ้าทำได้จริงทุกอย่างที่เป็น 4K ตรงเนี้ยมันจะ work มากนะครับ แล้วก็ถัดมาวันนี้จริงๆมี 2 ข่าว ข่าวนี้มันมาตอนดึกประมาณเนี่ยตี 3เนี่ย แล้วก็ข่าวที่มันมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือข่าวที่พูดถึงว่าคนที่ได้ลองกล้องตัวนี้เนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องหนึ่งก็คือ 2 เรื่อง ก็คือเรื่องของตัว body เขาว่ากันว่าตัว body เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว A7R4 A7R Mark IV ที่มันจะหนาๆหน่อยตรงนั้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มีการพูดถึงในข่าวตอนหัวค่ำเนี่ยก็คือกล้องตัวนี้ยังจะใช้ตัวการ์ดเป็นตัว SD card UHS-2 อันเนี้ยพอผมเห็นตั้งแต่ข่าวนั้นอะในหัวก็คิดแล้วว่าถ้าใช้ตัว SD card UHS-II เนี่ยมันไม่ได้ตัว raw internal อยู่แล้ว เพราะว่าตัวของ Data มันทำไม่ได้ตัว Data ตัวการรับส่งข้อมูลกับตัว SD card ระดับ UHS-II เนี่ยมันไม่น่าจะสัมพันธ์กับตัว raw video ตรงนั้น อันนี้ก็ พอเห็นข่าวนี้ว่าแบบทุกอย่าง output ไปเป็น ตัว HDMI ที่เป็น external อะไรตรงนี้ก็โอเคตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาที่มีพูดถึงกันตั้งแต่สักเกือบ2อาทิตย์นี้เนี่ย ก็คือเรื่องของตัวช่อง EVF ของกล้องตัวนี้เนี่ย ก็คือจะได้ที่ระดับ 9 ล้าน dot 9 ล้าน dot คือความละเอียดที่สูงที่สุดในโลก ที่กล้องไปถึงได้นะตอนนี้ถ้าทำได้จริงถึงตรงนั้นเนี่ยก็คือกล้องตัวนี้มันจะรวมสรรพคุณแบบโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบทุกคนอยากได้หมดเลยตรงนั้นนะครับ สิ่งที่เรารอรุ้นกัน ก็คือเรื่องจอด้านหลัง จอด้านหลังของกล้อง Sony ในตระกูล A7 เนี่ย ถ้าใครใช้อยู่หรือใครเคยเห็นเนี่ยมันจะพลิกขึ้นมาได้แค่ระดับแบบ 90 องศาที่แบบพลิกขึ้นมาได้ด้านหลังนิดหน่อยตรงนั้น มันจะไม่สามารถพลิกขึ้นมา 180 ขึ้นมาด้านบนได้ แล้วก็ยังไม่มีการพลิกออกมาด้านข้างได้ตรงนั้น ซึ่งโลกของการถ่ายตัวใช้กล้องลักษณะที่เป็นไฮบริด ที่เป็น mirrorless ตรงนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว คนจะไม่ค่อยได้อะไรมากแล้วกับเรื่องการถ่ายภาพนิ่ง แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนอยากใช้เรื่องฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงกันไปเนี่ยมันคือเรื่องฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอมันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็มารอลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ย ว่าที่ A7S Mark III เนี่ยมันจะทำเป็นจอพลิกออกมาด้านข้างได้ไหม หรือจะเป็นจอพลิกด้านบนได้ไหม ส่วนตัวผมไม่มองว่ามันจะเป็นจอพลิกด้านบน ถ้าโซนี่จะทำเนี่ยผมว่าเป็นจอพลิกด้านข้างเนี่ยน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าตอนนี้หลายคนที่ใช้กล้อง โซนี่ตัวที่เป็น full frame แล้วใช้ vlog เนี่ยติดกับตัวเลนส์ 16-35 เนี่ย ทุกคนก็จะถือกระบอกเลนส์เป็นหลัก ถ้าไม่ได้ติดแบบตัวขาตั้ง Joby GorillaPod เนี่ยก็จะถือตัวของกระบอกเลนส์ 16-35 เป็นหลัก แล้วก็ถือแล้วก็เล็งหน้าตัวเองกันไปตรงนั้น ทีเนี้ยถ้าแบบโซนี่เนี่ยทำให้จอด้านหลังเนี่ยมันพลิกออกมาด้านข้างแล้วมันหมุน flip ออกมาได้เนี่ยผมว่าทุกคน happy ครับ คนที่เป็นยูทูบเบอร์คนที่เป็น vlogger เนี่ยเราใช้ตัวกล้อง full frame เนี่ยผมว่าโหทุกคน รีบเปลี่ยนกันหมดเลยว่าเนี่ยฉันอยากได้กล้องตัวนี้เอามาถ่ายแบบนู้นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสเปคทุกอย่างที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคือสเปคในฝันหมดเลยมันเอาไปเล่นอะไรได้อีกหลายอย่างมาก ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ส่วนเรื่องราคาของตัวกล้องตัวนี้เนี่ยว่าที่ A7S Mark III เนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ก็ต้องไปรอลุ้นเหมือนกันตอนนี้เนี่ยคู่แข่งเราเห็นตัวราคาของคู่แข่งแล้วก็คือตัว EOS R5 ของ Canon เนี่ยราคาอยู่ที่ 3,800 US ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ ตัวของตัวเดิมก็คือตัว A7S Mark II เนี่ยราคาตั้งต้นตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยมันคือราคาอยู่ที่ 3,000 US ดอลลาร์ ถ้าตัวนี้นะยังทำราคาได้อยู่ที่ 3,000 US ดอลลาร์แล้วก็ในไทยสัก 120,000โอ้โหผมว่าซื้อกันเยอะมาก เพราะว่าทุกคนรอเปลี่ยนตัวที่เป็นซีรีส์ A7S ที่แบบตัววิดีโอเก่งๆอย่างเงี้ยมาหลายปีมากแล้ว แล้วก็คนที่อั้นไม่ได้ซื้อตัว A7 Mark III ไม่ได้แบบซื้อตัว A7R Mark IV เพราะว่าอยากได้ฟีเจอร์วิดีโอดีๆเนี่ยผมว่ากระโจนเข้าใส่ตัวนี้แน่นอน อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกัน ส่วนว่าสุดท้ายเนี่ยกล้องตัวนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยที่มีการพูดถึงกันเนี่ยก็คือไม่ปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก็อาจจะเข้าไปช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเดือนหน้าเนี่ยที่น่าจะเปิดตัวครับ ตรงนี้ก็ต้องรอรุ้นกันครับ ใครมีความเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับว่าที่กล้อง Sony A7S Mark III อย่างที่แบบเป็นสเปคแบบนี้เนี่ยมันใช่ไหมมันใช่กล้องในฝันที่เราอยากใช้หรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากว่าแบบทั้งตัว R5 เนี่ยก็แบบสเปคดี พอยิ่งเห็นข่าว Sony ตัวว่าที่ A7S Mark III ตัวนี้เนี่ยโหยิ่งตื่นเต้นหนักเลย มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับสำหรับผมตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอ้โหพูดรัวมาก แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ